ชีวิตนี้มีหวังยังต้องเกิด รีบทำเถิดความดีย่อมมีผล บุญจะนำตามลิขิตชีวิตคน ติดตามตนต่อไปในโลกา อยู่ก็ดีไปก็ดีมีประโยชน์ ได้สร้างโบสถ์สร้างวัดด้วยหัตถา ได้สร้างชาติบ้านเมือง เรื่องลือชา ได้สมญาสาธุชนคนดีเอ่ย สวัสดีครับวันนี้มาพูดถึงเรื่องที่ทำไมถึงประเทศไทยจึงมี อารามพระอารามเป็นจำนวนมาก ถ้าโดยประมาณแล้วก็ประมาณ 20,000 กว่าวัดทั่วประเทศ เป็นที่ตั้งข้อสังเกตว่าที่มีวัดเป็นจำนวนมากในแต่ละหมู่บ้านนั้น บางทีบางหมู่บ้านนะฮะ มีวัด2วัด3วัด4วัด นั้นมีที่มาคือ ชาวบ้านต้องการที่จะให้มีวัดอยู่ใน ที่ใกล้บ้านของตน นะ เพราะว่าถ้าอยู่ไกลก็ต้องเดินทางไปทำบุญที่นั่นที่นี่เดินไปไกล ก็ไม่สะดวก เพราะอะไรครับ เพราะคนสร้างวัดผู้ที่จะคิดสร้างวัดนั้นเห็นคุณค่า ของวัดซึ่งเป็นอยู่ของพระสงฆ์ เป็นที่ศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรปฏิบัติสันทัดการสอน เป็นที่สวดมนต์ภาวนาศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรปฏิบัติสันทัดการสอน ซึ่ง จึง มีศรัทธานะครับสละ ปัจจัยหรือว่าเงินทองที่หามาโดยความสุจริต บางขั้นก็ มีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือเศรษฐินีมหาเศรษฐินีนี่ ก็ ปรารภตั้ง คนเดียวหรือครอบครัวสร้างวัดขึ้นมา บางท่านก็เป็นสามัคคีนะฮะ ในหมู่บ้านนั่นชุมชนกันช่วยกันสร้างวัดขึ้นมา ก็กลายเป็นวัด มีเป็นจำนวนมาก บางหมู่บ้านนี่หลายวัดเลย เพราะว่าต้องการที่จะให้วัดซึ่งเป็นบุญญสถานสถานที่ทำบุญอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้บ้านนะฮะ จึงได้ร่วมกันแล้วก็ถึงเวลาวันพระนะหนึ่งก็คือว่าสัปดาห์หนึ่งก็ไปวัดทิ้งก็ไปร่วมกันทำบุญ เราเป็นสะดวกต่อการเดินทาง อันนี้ ก็สังเกตว่านะครับ มีความกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธศาสนา เพราะว่าเห็นว่าคำสอนในพระพุทธศาสนานั้น สอนให้รู้คุณรู้โทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ สอนให้รู้ ทางพ้นทุกข์ ว่ามีชีวิตอยู่ได้อย่างปลอดภัย ก็เพราะคำสอนในพุทธศาสนา เช่น สอนให้เห็นประโยชน์ในปัจจุบันประโยชน์ในภายภาคหน้าประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน นี่แหละครับ ชาวไทยถึงเขาว่ากันว่าเป็นคนใจบุญเป็นสยามเมืองยิ้ม ก็เพราะว่ามีพระพุทธศาสนา กล่อมเกลานะครับ นึกถึงคำท่านหนึ่งท่านประพันธ์ไว้ว่าไทยเป็นไทยไม่ทอมยอมเป็นทาส จึงถือศาสนาพุทธยึดเป็นหลักจะสุขทุกข์ทำนุตนผลพำนัก โดยมีพักพึ่งใครหลงไหลเอ่ยนะครับ พระพุทธศาสนาสมบัติล้ำค่า ปู่ย่าตายายท่านเฝ้าหวงแหน ลูกหลานทั้งหลายยายมาอยู่ดูแคลนปู่แค้นย่าเคืองเป็นเรื่องไม่งาม ท่านบอกว่าอย่างนั้นคือ ปู่ย่าตายายได้สร้างวัดวาอารามเพื่อให้ที่ลูกหลานของท่านได้ทำบุญใกล้ๆบ้านนะครับ แล้วก็สะดวกต่อการ เดินทางนะครับ ก็จะได้ทนุบำรุงนะครับ นึกถึงปริศนาธรรมคำเก่าท่านกลับไปว่าวัดสร้างไม่รู้แล้ว วัดแก้วไม่รู้หมอง วัดทองไม่รู้เศร้า วัดเก่าไม่รู้ใหม่นะครับ มีโอกาสจะมาเฉลยว่า คือวัดอะไรบ้าง วัดสร้างไม่รู้แล้ว วัดแก้วไม่รู้หมอง วัดทองไม่รู้เศร้า วัดเก่าไม่รู้ใหม่อ่ะเฉลยข้อตอนแล้วกัน วัดสร้างไม่รู้แล้วคือวัฏสงสาร ถ้าเราเกิดคิดจะสร้างวัฏสงสารนะฮะ ยากเหลือเกิน ต้องเข้าถึงพระนิพพานถึงจะพ้นจากวัฏสงสารคือวัดตัวนี้นะครับยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้น ในส่วนของวัดวาอารามเมื่อมีวัดแล้วก็ควรที่จะทนุบำรุง พระอารามเพื่อให้พระท่านได้ปฏิบัติดีนะฮะศีล227 ข้อ มีหิริโอตตัปปะ แล้วก็เป็นที่เล่าเรียนเป็นบุญญสถาน สวัสดีครับ